มีกะเพราหมูชิ้นไหมครับ
ครับ
ผมเอากะเพราหมูชิ้นครับ ใส่กล่องพิเศษนะครับ
จ้า
ขอบคุณครับผม แล้วก็ผมทุกคน ช่างเท่ก็มาซื้อกะเพรา คะน้าหมูกรอบผม รอแป๊บนึงครับผม อ๋อช่างเท่ได้แล้วเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมลบก่อน ผมจะเอาน้ำเปล่าอันนึง น้ำซุป น้ำเปล่าขวดหนึ่งด้วยครับ
8 บาท
ครับผม
โอ้ทำไมไม่เอาขวดใหญ่ล่ะอู๊ดเอ้ย
8 บาท ขวดใหญ่10 บาท อันใหญ่10 บาท
โอ้กินเหลือเลยนะ
อ่ะ โอเคเดี๋ยวผมเอาขวดใหญ่ก็ได้
อ่า
ครับ นี่ขวดใหญ่ น้ำซุปด้วยผมทุกคน
โอ้ความหอม
น้ำซุปผม
อันนี้ข้าวตำทองหมู
ขอบคุณครับ
เออหนูใส่ถุงไหม
ครับ อ๋อไม่เป็นไรผมมีตะกร้ารถอยู่ เดี๋ยวใส่ตะกร้าข้างหลัง เสร็จแล้วของเราก็ของทุกคน
เอาไข่ลงนะ
ครับ
ผมครับ กะเพราหมูชิ้นกับผมทุกคนวันนี้ ไปครับผมทุกคนกินข้าวครับผม นี่ผมทุกคนวันนี้ ผมมานั่งอยู่ด้านนอก โกดังครับผมทุกคนเป็นบรรยากาศดีแล้ว ครับผมทุกคน หามุมตั้งกล้อง ให้ FC ดูสักนิดนึง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกๆคนก็เดี๋ยวผมต้นขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดตาม ผมมากๆขอบคุณจากใจครับผมทุกคน ป้าให้น้ำซุปมาแล้วแต่วันนี้ไม่ได้เอาจานมาเลยผมทุกคน เดี๋ยวเราค่อยแกะราด ทุกคนดูผมทุกคน กะเพราหมูชิ้นครับผมทุกคนวันนี้ เป็นบรรยากาศครับผมทุกคน คนดู ราดไข่ลงในเนื้อเลย ร้อนๆนะผมทุกคน ผมบอกพี่เขาว่าบึ้มบึ้มเลยครับผม แตงกวา ผมเย็นมากทุกคน ผมเย็นมาก ร้อนกะเพรา ทวนดูตรงนี้เขามาถางหญ้าแล้วเนี่ย มีคนจำอยู่แล้วเขามาถางหญ้า ดูน้ำ เล่นขวดใหญ่เลย แต่ผมถ้า ผมคิดว่าถ้าซื้อน้ำอะไรซื้อขวดใหญ่คุ้มกว่า จริงๆครับผมต้นแต่เมื่อกี้ผมจะเอาขวดเล็กแต่ ทางร้านเขาบอกว่า ทำไมไม่เอาขวดใหญ่เลยแต่ก็จริงเนาะขวดใหญ่คุ้มกว่าเยอะ แต่บางทีมันง่ายสะดวกพกพาไงผมก็เลยว่าจะเอาขวดเล็ก ทวนดู พูนพูน ดูเนื้อทวน เดี๋ยวผมจะราดน้ำซุปนิดหนึ่ง เอาน้ำซุปมาด้วย ครับลงสักหน่อยนึงคนร้อนมากเลยซุป ดูได้ นี่ทุกคนดู ผมราดน้ำซุปลงไปเลยนะ ไข่ ลมแรงมากทุกคน อากาศดีเลย อากาศดีเลยอ่ะ ทุกคนดู ทุกคนดู กินข้าวเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปเข้างานทำงานอีกแล้วทุกคน วันหยุดก็ผ่านไปวันทำงานก็เข้ามาทุกคนเป็นเรื่องธรรมชาติ ปลาให้เยอะมาก แดดเริ่มออกแล้วผมทุกคน ดื่มน้ำก่อน ทุกพริกเลยทุกคน นี่ดู คนดู หมดแล้วผมทุกคน ข้าวติดฟันอีกแล้ว โอ้อิ่ม เหลือแล้วก็ไม่กินต่อผมทนน้ำ ตัววันนี้กินข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อยครับผมทนก็ผมก็ จะไปพักผ่อนนิดนึงเตรียมตัวเข้างานนี้แล้วผมทน ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคน โอ้เลยก่อน ขอโทษผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รักทุกคนกินข้าวอย่างอร่อยด้วยผมทน จะได้มีแรงทำงานครับผมทนทุกคนที่ทำงานก็ขอให้ พักผ่อนกันเยอะครับผมทนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยผมทน เพื่อจะได้มีแรงครับผมทน ผมลาก่อนครับผมทนบ๊ายบายสวัสดีครับผม โอ้อิ่ม โอ้อิ่มมากเลยครับผมทุน ผมขอบคุณทุกคน จากใจครับผมทุนที่รับชมคลิปของผม โอเคผมทุนบ๊ายบายครับผม เป็นบรรยากาศมุม ใหม่ๆพาทุกคนมา กินข้าวอีกแล้วผมทุนลมเย็นมากเลยตรงนี้ โอเคผมทุน